แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์ของดีนำมามากมายเลยครับจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพระยาประสิทธิ์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหผลิตภัณฑ์หลากหลายแล้วก็มีความแตกต่างกันในพื้นที่นะฮะจริงๆกลุ่มของเรารวมตัวกันมานานแค่ไหนแล้วครับ
ค่ะ คือเรากลุ่มเราเดิมเราจะตั้งชุมชนเมื่อปี 2540 จากเดิมที่ต่างคนต่างอยู่มารวมตัวเป็นชุมชนก็ พอรวมตัวกันแล้วจากคนที่ทำผลิต มีอาชีพนู่นนั่นนี่
ครับ
คนแม่บ้านก็ต่างคนต่างทำก็มารวมตัวกัน
อืม
มาทำผลิตภัณฑ์ เนาะจากการที่ต่างคนต่างทำมาตั้งแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่
อืม
มเราก็เลยไปจดวิสาหกิจ
ครับ
เมื่อปี 2546 เป็นต้นมาถึงปัจจุบันนะคะ
ครับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความหลากหลายในสาขาอาชีพใช่ไหมฮะในชุมชนของเรา
ใช่ค่ะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทุกคนที่จะมารวมเป็นกลุ่มวิสาหกิจต้องมาเป็นสมาชิกเรา
อืม
มาเป็นสมาชิกก่อนแล้วก็เราก็จดแจ้งกับองค์กร
ครับ
จดองค์กรกับหน่วยงานของรัฐ
อ่า
นะคะเพื่อเป็นวิสาหกิจ
ครับ
ณวันนี้เดิมเราจดเนี่ยยังไม่มีพระราชบัญญัติณวันนี้วิสาหกิจมีพระราชบัญญัติวิสาหกิจชุมชนแล้วค่ะปัจจุบันค่ะ
อืม ครับผมนะทางด้านของหน่วยงานภาครัฐเองครับมันมีความหลากหลายในพื้นที่
ครับ คืออย่างนี้คือวิสาหกิจชุมชนปัญญาพิสิทธิ์เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นชุมชนที่แข็งนะฮะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะหลากหลายเลย
ครับ
ทีนี้ในปี 2564 เนี่ย 63 64 เนี่ยทางจัดหางานพื้นที่ 8 เนี่ยนะฮะก็เข้ามาดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์ออนไลน์ซึ่งตอนนั้นเกิดวิกฤตการโควิด
โควิดครับ
โควิดก็ขายของไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยก็มาคุยกับ
ค่ะ
พี่มณี
ค่ะ
นะครับว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เราจะนำเสนอในรูปแบบออนไลน์ยังไง
อ่า
ก็เชิญวิทยากรจากสถาบันการศึกษานะฮะมาสอนเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์การทำตลาดออนไลน์การถ่ายรูปนะฮะเพื่อจะให้
ครับ
ทำไงให้มันปังอะว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับก็ อบรมอยู่ประมาณ 2-3 วันเนาะ 2-3 วันนะฮะแล้วก็ให้พี่มณีเนี่ยไปต่อยอดเอาพี่มณีก็ไปต่อยอดกับหน่วยงานต่างๆนะฮะเดี๋ยวพี่มณีก็จะเล่าต่อ
ครับผมอ่ะมาดูอันแรกที่เราเห็นเป็นนี่สวยงามเลยเป็นเรือหลวงต่างๆนะฮะเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะฮะมีเรือหลวงสุโขทัยนี่มีแบบ
ฮะนี่เป็นเรือ
โอ้
เรือสำเภาจีนนะฮะ
เรือสำเภาอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยอันนี้เป็น
เรือสำเภาจีน
ค่ะ
ของใครยังไงฮะ
เรืออันนี้เป็นโมเดลเรือจำลองซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่อยู่ในชุมชนของเรา
ครับ
ท่านชื่ออาจารย์มาโนชมุสิกบุตร
อืม
ท่านเป็นอดีต พนักงานการบินไทย
ครับ
นะคะหลังเกษียณแต่ท่านเริ่มทำเนี่ยก่อนเกษียณนิดนึงเมื่อตอนอายุ58หลังเกษียณแกก็ใช้เวลาว่างเนาะผู้สูงอายุ
อืม
ก็ถ้าไม่มีอะไรทำก็อย่างที่เราเจอกันท่านก็มาทำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี่เรือต่างๆที่ท่านทำน่ะ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลยนะคะ
ครับ
แล้วต้องเขียนโมเดลใส่กระดาษแล้วก็แกะออกมาแต่ละชิ้นละอันเป็น handmade ล้วนๆ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเรือหลวง
ทำ
สุพรรณหงส์
สุพรรณหงษ์เนี่ยนะฮะ
จากไม้ทั้งหมดเลย
คือใช้มือทำ
มือหมดเลยค่ะใช่ค่ะ
ทั้งหมด แล้วก็ย่อส่วนจากสเกลจริง
สเกลจริงฮะใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงมาแบบนี้นะฮะสวยงามแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลด้วย
ใช่ค่ะจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะคะท่านมีทุกเรือที่หน่วยงานหรือ หน่วยงานไหนต้องการหรือประชาชนทั่วไปต้องการ
ครับ
แต่ละคนต้องการไม่เหมือนกันอย่างไททานิกท่านก็ทำแต่เราไม่ได้นำมา
มีเรือไททานิกด้วยครับ
หลายเรือที่เราไม่ได้นำมาอย่างที่ข้างหน้าท่านก็จะเห็นว่า
อันนี้เป็นเรือญี่ปุ่นนี่เรือญี่ปุ่น
อันนี้ของญี่ปุ่น
นะฮะเรือญี่ปุ่นที่เคยล่องมาถึงประเทศไทยนะ
เรือญี่ปุ่น ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะมีประวัติความเป็นมาทั้งหมด
ลำนี้ ครับ
ค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งของกลุ่มวิสาหกิจ
ของใช่ค่ะ
ในพื้นที่ของเรา
ใช่ค่ะที่เป็นภูมิปัญญาผู้สูงอายุ
ครับผม
ค่ะ
เห็นบอกว่าทำดินจากขยะในชุมชนด้วย
โอ้โหอันนี้อยากโชว์มากเลย
อันนี้ โชว์
ครับผม
ค่ะ
พี่มณีอ้าว้
อันนี คือ ต้องบอกว่า ให้ connection กับสำนักงานเขตดุสิตซึ่งให้ชุมชนเรามาทำการคัดแยกขยะจะเห็นได้ทั่วไปเนาะว่าคัดแยกขยะขวดไขขวดส่วนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ไม่มีใครสนใจเรื่องขยะเปียกหรือเศษอาหารขยะเปียกที่อยู่ตามบ้านต่างๆเนี่ยค่ะเราก็ได้คุยกับทาง เขตดุสิตเนาะ
ครับ
ไปอบรมกันมาว่าเราก็มามองว่าเราอยากใช้ค่ะเราอยากเอาขยะเปียกมาสร้างมูลค่า
ครับ เดี๋ยวเราเอามาทำยังไงฮะเราเอาขยะมาทำยังไงให้มันออกมาเป็นปุ๋ยแบบนี้
อันนี้เรา มันมีเครื่องทำอะค่ะเครื่องทำเนี่ยแพงมากเป็นเครื่องนำเข้าเราต้องบอกเลยตอนนี้ไทยผลิตได้ละ
ครับ ครับ
เครื่องนำเข้าเนี่ยเราใช้โครงการไทยนิยมยั่งยืน โดยสำนักงานเขตดุสิตเราก็บอกเราอยากซื้อเครื่องเนี้ย
ครับ
ซื้อเครื่องเนี้ยเพราะว่าเราพอดีว่าเราได้รู้จักกับเซลล์
ครับ
แล้วเขาแนะนำเขาก็มาสาธิต
คือ ในชุมชนเนี่ยเวลาเราจะรวมขยะรวมเศษอาหารนี่เรายังไงฮะคือขอความร่วมมือไหมหรือว่ามีถังกลางอะไรยังไงฮะ
อ๋อ เราเปิดเวที ก่อนแล้วก็ ขอความร่วมมือ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็มีการสื่อสารในชุมชนมันจะมีเสียงตามสาย
ครับ
เราก็บอกว่าบ้านใดมีมาเนี่ยแรกๆเราทำเราแจกให้ใช้ก่อน
ครับ
แจกให้แต่ละคนเอาไปใช้ทดลองใช้ก่อน แต่เราความรู้เรานำเศษขยะตามบ้านขอรับฟรีอ่ะมันทิ้งมันก็เป็นไขมันอ่ะ
ครับ เขาทิ้งอยู่แล้ว
ใช่
เราก็ขอรับมา
ค่ะเราก็ขอรับมาแล้วก็มาเข้าเครื่องนี้ค่ะ
ครับ
เข้าในเครื่องทำขยะ
ได้รับความร่วมมืออย่างดีไหมฮะของคนในชุมชนเอาขยะมาทิ้งที่ศูนย์เรา
โอ้โห เยอะแต่ว่าเครื่องเราเล็กมาก
ครับ
มันไม่พอรับขยะทั้งชุมชนอะ
ขยะใช้ได้ทั้งหมดเลยไหมฮะ
เศษอาหารเนี่ยได้ทั้งหมดเลย
ขยะที่มันเป็นเศษวัสดุได้ไหมหรือว่าเฉพาะขยะเปียกที่เป็นอาหาร
ขยะเปียกขยะเปียกเศษอาหาร
เน้นเป็นเศษอาหาร
แต่กระดาษทิชชู่ได้นะคะกระดาษทิชชู่ได้หมดเลย
อ๋อ ครับ
แต่นี่กระดูกชิ้นใหญ่ไม่ได้เพราะเครื่องเนี่ยมันไม่สามารถบดกระดูกชิ้นใหญ่ๆได้
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่คนในชุมชนมีส่วน
ค่ะ
ใช่ใช่หรือ
ร่วม
เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเราเลย
สบู่ อัตลักษณ์
แล้วทุกคนนี่ได้เอาไปลองใช้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นปุ๋ยเอาไปใส่ได้
ใช่ค่ะเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากขยะเปียกหรือเศษอาหารเรานี่แหละ
ครับ
ที่
มี
ที่เราทำขึ้นมาเนาะ
อ่ะเดี๋ยวสบู่
ครับผม
ค่ะ
มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะฮะที่เป็นของชุมชนเห็นบอกว่าเป็นสบู่ทองคำผสมโสม
อ่ะสบู่
ใช่ค่ะ
เนี่ยไปเอาสูตรมาจากไหนเนี่ย
คือต้องอันนี้ต้องยกประโยชน์ให้กับ ทางหน่วยงาน
ครับ
สิ่งฝ่ายรักษาเขตดุสิตเราเนาะก็มาแนะนำทีแรกเราทำสบู่ปกติอะค่ะทีนี้เรายกระดับให้พรีเมียมขึ้นอย่างที่บอกอะค่ะว่าทุกคน
ครับ
วันนี้ไม่มีใครที่ไม่อยากหน้าสวยหน้าเด้งไม่อยากแก่
อ่า
จะทำไงเราก็เลยเฮ้ยมันสร้าง story เราเอาที่มันไม่เหมือนชาวบ้านดีกว่า
อ่า
เราก็เลยคิด ว่าเราเข้าโครงการเนาะ
ครับ
U2T มาสอนเราทำเราบอกว่าเราอยากทำสบู่อย่างเงี้ย
ครับมีสองแบบด้วยนะ มีเป็นรูปดอกกุหลาบแล้วก็อันนี้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่
อันนี้เป็นดั้งเดิมอะค่ะอันนี้ดั้งเดิมที่เราทำ
ครับ
พอหลังจากนั้นเราพัฒนาให้มันพรีเมียมขึ้น
ครับ
คนเอาไปใช้บอกเฮ้ยพี่มันผงทองคำมันน้อยไปนะ
ต่างกันยังไงเนี่ยอันใหม่
อันใหม่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะอันใหม่นี่จะมีพรีเมียมขึ้นมีกาวเครือขาวมีวิตามินซีเราใช้กับใบหน้านะคะคนท่านสามารถซื้อไปใช้ได้
ครับ อ๋อผสม ครับ
แต่ถ้าท่านไม่ถ้าเป็นคนรวยท่านจะฟอกตัวก็ได้นะ
ครับผม
ไม่ได้ว่ากันนะคะแต่เนื่องจากว่ามันมีผงทองคำกาวเครือขาว
อ่า ครับ
แล้วก็วิตามินซีหลายหลายส่วนที่เรา
ครับ
อยู่ในสติกเกอร์เราหลังก้อนสบู่ค่ะ
เป็นส่วนผสม ก็มีคุณสมบัติบอกไป
ใช่
ครับผมเห็นบอกว่ามาวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนรายการ NBT มีคำตอบด้วยนะครับ
อันนี้เรามีโปรโมชั่นถ้าเรือนะคะคุณลุงโด่งบอกว่า ลดให้ 15% จากราคาที่ติดตามเรือ
ครับ ครับ
แต่ปุ๋ยเนี่ยเราเคยขาย3ถุงร้อยสำหรับรายการนี้เรายินดี4ถุงร้อยหรือถุงละ25 บาทจาก 35 บาท
ครับ
ได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้
ครับเวลาจำกัดจริงๆสบู่สองก้อนนี้มีโปรอะไรครับ
ค่ะ สบู่ก้อนแรกนี่จากที่เราทำเริ่มแรกนะคะยังไม่พรีเมียมเราขาย ก้อนละ95 บาทเราคือเหลือ50 บาท
50 บาท
ก้อนเล็กเหลือ50 บาทนะฮะก้อนใหญ่
ค่ะอันนี้จาก200 บาทเราเหลือ150 บาทสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะนะคะ
ครับผมที่อยู่ขึ้นให้บนหน้าจอนะครับสามารถติดต่อได้แล้วก็วันนี้มีราคาพิเศษให้ด้วยขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แค่คุณกดโทรมา NBT